เค ที ซี เนี่ยนอกจากที่การท่องเที่ยวมันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับประเทศไทยแล้ว หมวดของท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังเป็นหมวดที่เป็นยอดใช้จ่ายในอันดับสองในอันดับต้นๆของ เค ที ซี เลย ดังนั้นเนี่ยถือว่าเรื่องท่องเที่ยวเป็นกลยุทธ์สำคัญของเราเลย แต่ความที่เราเองแค่เป็นคนกลางดังนั้น ตัวที่จะขับเคลื่อนตรงๆเลยก็คือคอนเทนต์ก็คือผู้ประกอบการคือพันธมิตร เราถึงได้มีโครงการเที่ยวอยู่ได้ขึ้นมานะคะเพื่อเป็นเวทีเปิดให้ทางผู้ประกอบการเข้ามามีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการของเขา
ค่ะ
แล้วก็โครงการนี้เราจัดทำออกมาเป็นแพลตฟอร์ม Travel Hub ชื่อว่าหาเรื่องเที่ยว
อืม
ที่แต่ละผู้ประกอบการในหมวดสายการบินบริษัททัวร์รถเช่าแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าโรงแรมเนี่ยหรืออีเวนต์อย่างพวกออนไลน์
ค่ะ
Travel เองเนี่ยสามารถเอาสิทธิพิเศษเนี่ยค่ะเข้ามาคุยกันแล้วก็มาร่วมมือกัน ซึ่งเราก็จะนำไปสู่ฐานสมาชิก สองจุดหก ล้านให้ค่ะ
อืม ค่ะ
อันดับแรกสุดเลยเนี่ยเราพยายามจะทำความเข้าใจกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปก่อน
อืม
เพราะหลังจากที่เกิด โควิดยังไม่หายไปจากชีวิตเราเราต้องอยู่กับโควิดใช่ไหมครับพฤติกรรมของผู้บริโภคก็ยังมีทั้งคนที่กลัวคนที่ไม่กลัว
ค่ะ
คนที่กลัวมากคนกลัวน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคที่หลากหลายพอเราเข้าใจ
อืม
insight ของผู้บริโภคแล้วเนี่ยเราก็ออกออกมาเป็นรายการโปรแกรมบริการนะครับอย่างสมมติคนที่กังวล มากหน่อยแต่อยากเที่ยวเราก็ออกทัวร์ one day ไป
ค่ะ
คนที่กังวลน้อยหน่อยและอยาก ใช้เวลาในการที่ กว่าจะออกจากบ้านที่หนึ่งเดี๋ยวนี้มาใช้ effort เยอะเนื่องจากว่าสมัยก่อนมันง่ายใช่ไหมครับพอจะ
อือหือ
เดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องบินเดี๋ยวก็ซื้อตั๋วได้ปุ๊บก็ปุ๊บปั๊บเสร็จอะไรเรียบร้อยจองเดี๋ยวนี้ต้องมีการพิสูจเอกสารต้องมีการใช้เวลาค่อนข้างที่เยอะเพราะฉะนั้นตรงจุดตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะทำเป็นพวกอย่าง
อืม
long day trip ไป
ค่ะ
นะครับซึ่งจะตอบโจทย์ลูกค้าที่หลากหลายข้อหนึ่งคือเราพยายามได้ดูเรื่อง insight ของ customers ก่อน
อือหือ
พอหลังจากทำตรงนั้นปุ๊บเราก็ทำโปรแกรมอีกอันหนึ่งที่เราพยายามจะสร้าง เตรียมความพร้อมเลยถึงเรื่องของ brand value ของเรานะครับคือหนุ่มสาวทัวร์เราอยู่ในตลาดมานาน
ค่ะ
แน่นอนว่าทุกธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยได้รับผลกระทบในช่วงโควิดทั้งหมด ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่เราพยายามที่จะสร้างความแตกต่างว่าเราไม่ใช่แค่บริษัททัวร์นะเราเป็นบริษัทที่ให้บริการให้ให้คุณค่าอื่นๆด้วยกับทางผู้บริโภคนะครับซึ่งก็ระหว่างที่ปิดไปเนี่ยหมายถึงที่ประเทศปิดไปเนี่ยแล้วก็มีการสร้างรูปแบบการสื่อสารกับลูกค้าที่ยังต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการแตกแตกย่อนเรื่องของ
อืม
segment มากขึ้นครับ
เราก็ทำงานร่วมกับภาครัฐมาตลอดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยคือ รูปแบบการเข้าเมืองการเข้าประเทศเนี่ยมันเปลี่ยนอยู่ตลอด ผมว่าปัญหาอุปสรรคสำคัญเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยเราพร้อมทุกอย่างนะฮะแต่ของรัฐเนี่ย บางทีเปลี่ยนแล้วมันยากสุดท้ายผมว่าคนจะเข้ามาช่วงนี้เข้าใจว่ามันต้องมีเรื่องความปลอดภัยต้องมีการเว้นระยะห่างมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญคือ
อืม
ease of traveling อะนะครับทำยังไงเราถึงจะสู้กับประเทศคู่แข่งที่เป็นคู่แข่งทางการท่องเที่ยวเราได้
อืม
ไม่งั้นคือพอเข้ามามีปัญหาจุกจิกมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาตรการเปลี่ยนอยู่ตลอดนะฮะอย่างเมื่อวานเพิ่งคุยกับทางทททก็เหมือนกับมาตรการก็ยังไม่ชัด
ค่ะ อืม
นะฮะเปลี่ยนเป็นจาก ซี โอ อี เป็น Thailand Pass แล้วก็มีระบบที่รายงานผลแลบที่เรียกว่า COSTE อีกซึ่งตรงนี้เหมือนกับทุกอย่างมัน
อืม
last minute มาก
ค่ะ
คือถ้าทุกอย่างมันเตรียมการล่วงหน้าแล้วระบบมันง่ายกับการใช้ใช้เอกสารไม่มากตรงนี้มันก็จะกระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวได้เยอะนะครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราได้ทำเนี่ยก็คือเพิ่มเที่ยวบินในในจังหวัดที่เราคาดเดาว่าจะมีผู้เดินทางเยอะนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ทั้งต่างประเทศก็จะมีการเปิดเที่ยวบินต่างประเทศด้วยนะครับเตรียมพร้อมเรื่องของบุคลากรนะเพราะว่าหลายเที่ยวบินเนี่ยก็ก็หยุดหยุดไปนานแต่ตอนนี้จะกลับมาค่อนข้างเต็มเต็มที่นะครับ
อือหือ
สุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับคือเป็นเรื่องของมาตรการการปลอดภัยนะครับเพราะว่าสายการบินแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวทุกอันนะครับเรื่องของ safety เนี่ยเป็นเป็นเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับทีนี้มันก็จะมีมาตรการหลายอย่างเรื่องของ
ค่ะ
social distancing เรื่องของเอ่อเอ่อ process ในการดูแลรักษาทำความสะอาดเครื่องอะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างตรงนี้ครับต้องทำให้ให้เรียบร้อยและสมบูรณ์เพื่อที่ว่า
ค่ะ
ลูกค้าจะได้มั่นใจ มั่นใจเรื่องของการเดินทางมั่นใจระหว่างที่เขา
ค่ะ
on on เอ่อเอ่อเดินทางอยู่เอ่อเที่ยวอยู่นะครับอยู่กับเราครับเพราะว่าอันนี้สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดมาปุ๊บเราก็เรื่องของความมั่นใจของผู้บริโภคเนี่ยมันมัน มันไม่ได้ครับผมคิดว่ามันจะ
ค่ะ
ไม่ยั่งยืนเอางี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยคนละไม้คนละมือและทำไปให้ให้ดีที่สุดในในทุกภาคส่วน
อืม
ปีนี้ก็โดนปิดมาเป็นช่วงเวลาเกือบทั้งปีนะครับ แต่ในช่วงที่เราปิดอยู่เนี่ยก็ในความพูดคุยและเตรียมพร้อมกับพร้อมกันนะครับในหลายเรื่องในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย
อืม
ซึ่งเราได้คุยในระดับสากลก็คือดูจาก สวนสนุกอื่นๆในพื้นที่ที่เขาเปิดให้บริการแล้วนะครับก็เอามาดูว่าสิ่งไหนที่เราทำได้
อืม ค่ะ
แล้วก็เอามาจัดการเป็น practice ที่สำคัญนะครับอีกอันที่ที่ที่เราให้ความสำคัญสำคัญก็คือว่าพนักงานของพวกเราเนี่ยตอนนี้ประมาณเกินกว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วนะครับยกเว้นคนที่เลือกที่จะไม่ฉีดแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเท่านั้นนะครับสุดท้ายก็คือว่าเรามีความในพื้นที่ที่เป็นเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเราให้ให้ความสำคัญในบางพื้นที่ที่ภาครัฐให้ความสำคัญนะครับซึ่งเราก็เรียนจากเมืองนอกเหมือนกันเช่นสวนน้ำนี่ก็จะเป็นห้องแต่งตัวซึ่งเป็นการพื้นที่ใช้ร่วม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ใช้จับราวจับตัวล็อกคันล็อกซึ่งอันนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะเราอยากให้ผู้ใช้บริการมีความมั่นใจว่า
ค่ะ
ในสวนน้ำสวนสนุกที่มีพื้นที่กว้างนะครับ เรามีความมาตรฐานเป็นระดับสากลครับขอบคุณ
อืม
สำหรับในส่วนของทางสมาคมก่อนนะครับในส่วนสมาคมส่วนใหญ่จะเป็น สมาชิกจะเป็นผู้ประกอบการรายขนาดเล็กและขนาดกลาง สิ่งแรกในการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเปิดประเทศก็คือทำความรู้ความเข้าใจครับ ให้มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในเรื่องระเบียบและข้อกำหนดต่างๆที่เกิดจากภาครัฐในส่วนประเทศไทยก่อน เพราะค่อนข้างมีข้อมูลหลายด้านสับสนนะครับ และทำอย่างไรให้บุคลากรในภาคของสมาชิกของเรานะครับ ภาคสมาคม ทุกคนเนี่ยมีความรู้เข้าใจ และก็สามารถอำนวยความสะดวกสร้างความเชื่อมั่น เพราะการเดินทางในช่วงปัจจุบันแบบนี้ครับ ความปัญหาความยุ่งยากอุปสรรค ความสับสน ความไม่แน่ใจเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ ที่เหลือนอกจากนั้นครับ ก็จะต้อง brain brainstorm กันการให้ข้อมูลให้แต่ละ ผู้ประกอบการมีความรู้ความเข้าใจของแต่ละตลาดครับ โดยสำคัญที่สุดไม่ได้รู้แค่เราทำให้รู้ก่อนว่าประเทศต้นทางนักท่องเที่ยวต่างๆนี้ พฤติกรรมเขาเป็นอย่างไร ที่บ้านของเขามีกฎระเบียบแบบไหนอย่างไร เพราะธรรมดาของการมาท่องเที่ยวนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีการเปรียบเทียบจากการที่อยู่ในสถานที่ก่อนเดินทางกับสถานที่ปลายทางที่เลือกมาใช้บริการครับ และในส่วนที่สำหรับส่วนตัวในส่วนของกลยุทธ์ของทางแพห้าร้อยไร่นะครับ หลักๆเลยครับทำให้รู้สึกถึงความมั่นใจนะครับ รู้สึกถึงความรู้สึกถึงไร้รอยต่อในเรื่องของการอำนวยความสะดวกช่วยเหลือในการเดินทางเข้าในพื้นที่และเชื่อมต่อไปยังพื้นที่อื่น เพราะเรารู้สึกว่าปัจจัยตรงนี้ครับ จะเป็นปัจจัยหลักณตอนนี้ที่ทำให้ตัดสินใจเลือกใช้บริการกับผู้ประกอบการรายใดครับ